โอ้โห สวัสดี ทุกคนน่าจะรู้จักเทเวอร์เฮนเดอร์สันนะครับผม ให้เพิ่งมาเปิดคลิปตอนมันจะมืดเนี่ย ใน Minecraft นะไม่ใช่ในชีวิตจริง ตัวแรก ค้นก่อนเลย นี่ให้ดูวิวข้างหลังด้วย มันจะมีอะไรวะ คนเนี่ย <coughs> เดี๋ยวเราไป แล้วอย่าเพิ่งขอนอนก่อน ตื่นเช้าค่อยมาทำต่อ ไป ตัวต่อไป หนอนสะพาน นี่ฮะ หนอนสะพานข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ทำได้แค่นี้แหละ ต่อไป Siren Head นี่ต้องบินด้วย เฮ้ยขอ ลดเสียงก่อนเดี๋ยวมันดังเกินไป นี่ Siren Head ตัวต่อไปเฮ้ยอย่าอย่าไปติด Siren Head เอ้ย Breaking News Breaking News ทุกคนน่าจะรู้จักเพราะว่าอัปเดตเข้ามานานที่สุดเลย แล้วก็ตัวนี้ Breaking News ลืมให้ดูข้างหลังนี่ ข้างหลัง Breaking News ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าต่อไป เออ Day สิบเจ็ด ใช่ Day สิบเจ็ด เออทำไมผมสร้างมันตัวแบนยังไงเนี่ย ตัวแบนนิดหน่อย ตัวนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้ว เว็บคาเคน เว็บคาเคน ให้ชนหน้าหน่อย นี่ <coughs> ต่อไป นี่ ที่เพิ่งสร้างมา Bird Watcher นี่ Bird Watcher โอ้โห โอเค ต่อต่อไป ตัวลอยบ้าง Sky Tentacle นี่ Sky Tentacle ก็จะเป็นหนวดเยอะๆเลย นี่หนวดเยอะๆ ตัวต่อไป Sky Screamer Sky Screamer ก็จะเป็นแบบ ที่หลอกหลอนตึกอะ ทุกคนน่าจะได้ดูภาพกันแล้วนะครับ ดูภาพจนชินแหละ ตัวต่อไป Aircraft Shark Aircraft Shark ผมน่าจะเขียนคำว่าแบนไปด้วย Aircraft Shark โคตรแบน คำว่าแบน คอมเมนต์มาบอกเลย ตัวต่อไป ตัวที่มันสร้างง่ายแต่ก็ชอบด้วย Jelly Mouse เนี่ย ผมชอบตรงปากมันดูฟันเหยินดี นี่ผมอยู่ในปาก Jelly Mouse เลยว้าย มาตัวต่อไปเฮ้ยอย่าเพิ่งตัวต่อไป ดูข้างหลังด้วยนี่ Jelly Mouse ก็จะเป็นอย่างนี้ถ้ามีปากสองปากนี้ ไม่ได้เลยนะ ตัวต่อไป ที เอช นั่นเอง ที เอช ก็สร้างยากอยู่นะ นี่ ที เอช นี่ให้ดูข้างหลังด้วย ตรงนี้เข้ารู ตัวต่อไป มาดูเลยว่าคือตัวอะไร Giant with Red Dot นี่ให้ดูวิวเลย Giant with Red Dot เป็นอย่างนี้ ข้างหลังด้วย ข้างหลังไม่มีจุดแดงนะ ทุกคนน่าจะรู้จักดูจากช่องพี่สมบอย ตัวต่อไป ดี สิบแปด ขอโทษทีที่ไม่ได้ตั้งอยู่กับ ดี สิบเจ็ด ตรงนู้นอ่ะ เพราะว่าลืม มาดู ดี สิบแปด กัน นี่ร่างของมันก็จะเป็น ก็คล้ายๆ ดี สิบเจ็ด นั่นแหละ แต่มันไม่มีหนวดแค่เนี้ย ตัวต่อไป ดี สองศูนย์สองเจ็ด นี่ ดี สองศูนย์สองเจ็ด มันจะเป็นตัวสีเขียวใหญ่ๆนะ ถ้าเป็นร่างแท้มันจะเสกลูกน้องสปอน <coughs> ลูกน้องออกมาได้ โอเค โอเค มารีวิวต่อ ตัวต่อไป Watch Tower นี่ Watch Tower ทำไม ไอ้เพิ่งขอ อย่าเพิ่งนะ นี่ทุกคน ทำผิด อันนี้ปากลำปากอยู่ข้างบนนะ ไม่ใช่ลำปากอยู่ข้างล่าง แล้วก็จะมีหางเล็กๆตรงนี้ แล้วก็ข้างบนจะมีเขา ไม่ครับ เวอร์ชันอะไรไม่รู้ด้วย แล้วก็ข้างล่างมันก็จะมีหนวดดึงคนขึ้นมา ตัวต่อไป ตัวนี้ก็น่าจะรู้จักกัน เอ่อ Remain Indoor นี่ Remain Indoor ก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวสั้นๆนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ค่อยสั้นที่มัน มันสูงนิดนึงนะ เห็นไหมเนี่ย นี่ Remain Indoor ดูวิวด้วย ให้ดูวิวทั้งสามเลย ป่ะ ตัวต่อไป โอ้ ก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่และตัวเนี้ย อัปเดตเข้ามานานมาก แม่ของ Siren Head คือ House Head นั่นเอง ลืมเขียนสระเอไม่เป็นไร ก็รู้ชื่ออยู่ นี่ House Head ก็จะสร้างได้แค่ประมาณนี้นี่แหละ ไป ตัวต่อไป มันไม่ค่อยเหมือนเลย Beeping Building ให้ดูป้ายเลย นี่ Beeping Building ก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างหลังมันก็จะเป็นตึกนะ ตึกแบบหลายๆชั้น แต่มันเป็นคนที่เขมือบ โซนต่อไปนี่เรามาถึงโซนนี้แล้ว นี่นาย นายต้องมีบัตรเครดิตเข้าไปก่อน จะไม่ฟังนาย เข้าไปเลย โอเค นี่ อันแรกก็จะเป็นโลก โลกมนุษย์ของเรา มันก็ไม่ค่อยเหมือนโลกเลย มันเหมือนอะไรไม่รู้ ตัวต่อไป เฮ้ย ยัง ยัง อย่าเพิ่ง ไม่รู้ชื่อนะตัวอะไร ให้ไม่รู้ตัวอะไร ถ้ารู้ว่าตัวอะไร เอ้ย เราลืมตัวหนึ่ง นี่ มือยักษ์นั่นเอง เกือบลืมเลย มือยักษ์ก็จะเป็นอย่างนี้ มันลอยอ่ะ ผมมองไม่เห็น ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นมือยักษ์ แต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนี่ มือยักษ์ มือยักษ์ ให้ลงมาอีก นี่ ก็ได้จับคุณ ตัวนี้ ก็จะเป็นปลายักษ์นั่นเอง โอ้อยากเข้าไปในปากมันมากเลย นี่ให้ดูข้างหลังด้วย ปลายักษ์ก็น่าจะเป็นอย่างนี้ อ่า ตัวต่อไป ตัวอะไรครับนี่ไม่รู้จักชื่อ ให้รู้จัก แต่มันเป็นชื่อของอะไรไม่รู้อะ นี่กดปุ่มเล่นเลย ชื่อว่า คนยักษ์นั่นเอง นี่คนยักษ์ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ข้างหลังเดี๋ยวค่อยไม่มีอะไร ตัวนี้ โอ้โห สูงอยู่ คนตัวสูงนี่ โอ้โห สูง แต่ตัวนู้นมันสูงอยู่อะ ทีเฮดอะ มาตัวต่อไป ตัวนี้ ป้ายอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ข้างบน นี่แป้มา ป้ายมาแล้ว มือยักษ์อีกเวอร์ชันหนึ่ง แต่มันไม่เหมือนกันนะ มันรูปร่างไม่ค่อยเหมือนเลย มือยักษ์มันค่อนข้างจะออกมาเยอะ มันต้องสูงๆหน่อย มาตัวต่อไป โอ้โห ตัวที่ไม่ค่อยน่ารักเลย แล้วก็ไม่น่าอยากเลี้ยงเลย ตัวที่อยู่ในอวกาศมันจะไปเลี้ยงได้ยังไงวะ นี่ ม้ายักษ์นั่นเอง นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมที่รีวิวเทเวอร์เฮเดอร์สันให้ดูเลยครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็มาดูเลย เดี๋ยวจะมาทำต่อในอีก อี พี หน้าเลยนะครับผม อี พี นี้ก็ขอฝากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปิดคลิป <coughs> ทุกคนชอบตัวไหนก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาให้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำมาต่ออีก ถ้าพี่ลืมตัวไหน เดี๋ยวคอมเมนต์มาได้เลย โอเคครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย โอ้ ยังไม่ปิด